ขระว่าดาย,ยาโยนหลายฟังคำแนะนำในการจเจริญพุทธมาฐานสักครู่หนึ่งขณะที่ฟังยาโยาไม่ต้องพนมมือนะจ๊าเอามือลงโยงนถึงจะเมื่อเห็นก็นานการจเจริญพุทธมาฐานตอนกลางวันเป็นการแนะนำได้เพราะพญญาแต่ว่าวิธีการแนะนำได้เพราะพิญญา มีเวลาเล็กน้อยในตอนต้นเราขอแนะนำกรรมาฐานอนุสติก่อนคำว่าอนุสติส่วนใหญ่นักปฏิบัติทำเรินเป็นปกติแล้วก็เป็นหมวยโคสุกังบัสุโกทำง่ายทำง่ายด้วยได้บุญมากด้วยมีฌานสมาบัติก็ได้ไปนิพพาน็็ได้ คำว่าอนุสติปละวาตามนึกถึงอย่างที่บรรดาญาโยมพุทธวิสัทรถวายสงฆทานเมื่อสักครู่นี้ขณะที่ถวายสงฆทานท่านเรียกว่าทานบารมีเป็นบารมีบารมีหนึ่งในบารมีสิบคคำว่าทานบารมีจากสงฆทานนี่มีอนิสงส์มาก ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าคนที่ถวายหวงสรทานแล้วแข้งหนึ่งในชีวิตไม่เมื่อตายจากความเป็นคนจะไปเกิดเป็นคนทอ่กิชาติก็ตามจะเป็นคนที่มีความร่ำรวยมากจะบอกว่าดินแดนแห่งใดที่เต็มไปด้วยความยากจนเข็นใจ มีความลำบากในความเป็นอยู่ท่านนิรภายสงฆทฐานแล้วไม่เกิดที่นั่นในสถานที่ใดที่มีความเป็นอยู่เป็นสุขมีแทัสิ์สินมากคนน้ถวายสงฆ์านแล้วจะเกิดที่นั่นในธาปตปตรายจากความ,ม็นคนเป็นเทวดาเป็นนาคก็จะมีอริสง์พิเศษ ว่าการถวายสารทานของบรรดาท่านพุทธบริษัทมีของหลายอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็จัดเป็นสามประเภทคือหนึ่งอาหารและนน้ำในโตกที่ทถวายมีอาหารแห้งอาหารแห้งนี่จะเป็นเหตุให้ได้ร่างกายเป็นทิพยจะไปเกิดเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าก็ตามจะมีร่างกายเป็นทิพ น้ำขวดหนึ่งจะเป็นเหตุให้ได้สาปุกเทียีแล้วเครื่องผ้าผ้าเหลืองที่ถวายจะเป็นเหตุให้ได้เครื่องแต่งกายเป็นคิดแล้วก็พระพุทธรูปที่ถวายจะเป็นเหตุให้เป็นเทวดาด้วยนางฟ้าที่มีรสมีกายสว่างมากเพราะว่าเทวดา,ภาก็ดีนางฟ้าก็ดีกรมก็ดี นอกจากจะมีเครื่องประดับเป็นทิปสวยแล้วเขาถือร่างกายแสงสว่างร่างกายเป็นสำคัญองค์ไหนมีแสงสว่างร่างกายมากองนั้นถือมีบุญมากตัวอย่างมารดาของพระสารีบุตรคือว่ามารดาของพระสารีบุตรมาร้อยชาติที่ผ่านมาไม่ใช่มารดาชาติปัจจุบัน มารดาสารีบุตรคนนั้นไม่ใช่นักบุญทือว่าขาดเมตตาบารมีตายจากความเป็นคนก็ไปเกิดเป็นเปรตในแดนของเปรตมาสมัยนี้บรรหนึ่งสารีบุตรลงไปแดนในรกแล้วก็เดินขึ้นมาบนแดนเปรตแต่ความจริงท่านงรู้ก็เห็นเปรตผู้หญิงคนหนึ่ง กำลังรับทุกขเวทนายอยู่ท่านเดินเดินเข้าไปใกล้แล้วก็หยุดยืนยิ้มเปลยคนนั้นมองหน้าภาษาริบุตรแล้วก็ถามว่าท่านจําฉันได้ไหมภาษาริบุตรความจริงท่านรู้แต่พระนี่รู้ต้องแกล้งทำเป็นไม่รู้ภาษาริบุตรก็ถามว่าเธอกับฉันรู้จักกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ หญิงเปรตคนนั้นจะบอกว่าในร้อยชาติที่ผ่านมาคธอถอยหลังไปร้อยชาติชาตินั้นฉันเป็นบรรดาของท่านแต่ว่าฉันเป็นคนใจร้ายขาดเมตตาบารมีขาดความรักขาดความสงสารต่อศัตว์และบุคคลอืน่นแล้วเขาบาท่านเป็นคนใจบุญฉันตายใจาชาตินั้นม,มาเป็นเปรตแลรับ,รบ,รบทุกขเวทนา,าอยู่นี่ ท่านไปเกิดใหม่แล้วร้อยชาติชาติน,นตี้นท่านเป็นพระรหันพระสาิบุษก็ถามว่าจะให้ฉันช่วยอะไรเปรตผู้เป็นมารดาก็บอกว่าถ้าท่านจะช่วยฉันเมื่อท่านขึ้นไปแล้ววันพรุ่งนี้ <c oughs> ถาวาไหยนานจะระสงสาวกพระพธาสนาโคดมเราที่ส่งอุษณให้ฉันฉันจะมีความสุข อาสารีบุตรก็รับคำตอนเชา้าท่านไปบิณฑบายกลับมาระสาลีบุตรก็มีลูกน้องลูกศิษย์เป็นห้าร้อยองค์เวลาฉันข้าวท่านกอาฉันแยกแก่ลูกศิษย์เพราะพระผู้ใหญ่ฉันร่วมกับลูกศิษย์พระลูกศิษย์ฉันไม่เคยลงก่อนที่พระจะฉันท่านเอาข้าวหยิบมือหนึ่งท่านอยู่ในป่าเอาใบไม้มาใบหนึ่งได้หยิบข้าวมาหยิบมือหนึ่งใส่ใบไม้ แล้วก็ส่งให้พระเอากับข้าวนิดหนึ่งใส่ใบไม้แล้วก็ส่งให้พระแล้วก็เอาผ้ากว้างคืบยาวคืบส่งให้พระแล้วก็ใช้น้ำหนึ่งสาบบ่ส่งให้พระหลังจากนั้นคที่ส่งอุปสได้แก่มานดาที่บินเปลตเมื่อฉันพระตาหารเสร็จท่าวัด้าวสดมนเสร็จท่านจะไปชวนพระอนุนพ์พระอนุนรุธ รุนที่ทันสี่องค์วนไร่สาองค์มาช่วยกันสร้างสลาคือทำไอ้สลาสีสาวอะเป็นเพิงหมาแงนปักกับพื้นดินเอากิ่งไม้มาปักเข้าสีกิ่งละไม้พาดใบไ,ไม้มงุงถาวายเป็นของสงฆ์แล้วก็อุทิศให้แก่มรดาของท่านพอถึงเวลากลางคืนเวลาทำอย่างนั้นพระโมคคัลาร่วมด้วยพระโมคคัลลารพลาระอนุพระอนุรุษ ในเมื่อตกเวลากลางเื่นพระมกลากำลังเจริญกรรมาฐานอยู่ยังไม่ไปไหนตามธรรมดาพระมกคลาทำกรรมฐานประเดี๋ยวเดียว,ยวถ้าไปสวรรค์บ้างารกบ้างเวลานั้นกับราคน่นึีนางฟ้าคนหนึ่งมีรูปร่างหน้าตาสวยมากขึ้บนบัดรบัดาก็สวยแล้วแสงสว่างก็มากมาพร้อมกับวิมาน แล้วก็มีสาวกเคนีด้วยพระมกขลาเห็นเข้าก็มีความรู้สึกในใจว่านางฟ้าคนนี้เราไม่เคยรู้จักเลยส่วนใหญ่จะไปเทวดาก็าตามนางฟ้าก็าตามพรก็าตามพระบมกขลารู้จักหมดกพเที่ยวสวรรค์เพื่อแบนพรทุกคืนท่านก็ถามว่าพระกินิดูก่นน้องหญิงเธอเป็นใครมาจากไหนเป็นนางฟ้าตั้งแต่เมื่อไหร่ ทางฟ้าคุณแ้ก็ตอบว่าฉันคือมารดาของภาษาอียิตรที่พันเท่นนสี่องค์สร้างวิหารและถ่ายคือเพืองหมางแห็นถวายพระสงฆ์ทุกคนหลังแล้วก็กตอนเช้าในภาษาอียิปต์ถวายอาหารแก่พระคือข้าวหยิบมือหนึ่งใส่ใบไม้แล้วก็กลับมิดหนึ่งใส่ใบไม้ส่งให้พระถวายพระ ข้าวหยิบมือหนึ่งระกัดนิดหนึ่งที่จะไหวพระอาหารนี่เป็นปัจจัยเช้นได้ร่างกายเป็นทิพย์ที่สาษีบุตรถวายผ้าจะพประสงค์ผ้ากว้างคืบยาวคืบถวายจะาประสงค์อันนี้เป็นเหตุให้ฉันได้เครื่องประดับเป็นทิพย์แล้วก็ที่สาษีบุตรถวายน้ำแก่พระหนึ่งสาบาทอันนี้เป็นเหตุที่ฉันได้สาบบุตรีที่ตามมา และการที่พระคุณเจ้าทั้งสี่สร้างเพิงหมงงางหนคนละหลังโองละหลังเป็นสี่หลังถาวายแกพระสงฆ์เป็นเหตุให้ได้วิมานนั้นเป็นทิพย์ <c oughs> นี่นได้บรรดาญาโยมพุทธบริษัทกายถาวถายสารไทยของญาติโยมวันนี้ถือว่ามีอานิสงส์ใหญ่แต่ถากว่าบังเอิญญาโยมพุทธบริษัทคิดจะยจริงกรรมาฐาน ถ้าอยู่ที่บ้านของท่านไม่มีโอกาสจะนั่งเจริญภาวนาว่าทั้งนี้ทุกคนก็มีงานมีความเหนเ็ดเหนื่อยก็ให้เจริญกรรมฐานในกองของอนุสติคำว่าอนุสติแปลว่าตามนึกถึงให้นึกถึงภาพที่ญาติโยมถวายสังฆทานว่าการถวายสังฆทานคราวนี้มีอะไรบ้างความจริงอริสงสังฆทานเนี่ยไม่ใช่มีวันเดียวนะ โยมถวายข่าวนี้แล้วก็ติดตัวโยมจนกว่าจะตายตายไปแล้วไปเกิดอีกชาติอดีสงฆ์งามสานน้นก็ตามไปแต่ถ้าญาติโยมตามนึกถึงพอสังฆทา,านที่ถวายว่ามีอะไรบ้างหนึ่งมีพระพุทธรูปถ้าท่านนึกถึงพระพุทธรูปที่ถวายร่วมสังฆทา,านก็จัดเป็นกรรมฐา,านกองหนึ่งที่เรียกว่าพุทธานุสตินึกถึงพระพุทธเจ้า ถ้านึกถึงของที่จะไหวทั้งหมดเป็นสัญญาฐานเป็นสัญญาตการนึกถึงการให้เป็นสัญญาฐานนึกถึงทานที่เราจะให้เป็นจาคานุสติกปภาทานโดยเฉพาะอย่างยิ่งการนึกถึงพระพุทธเจ้าอย่างเดียวก็มีอนิสงส์มากมหาศาลถ้าว่าท่านนึกถึงอะไรไม่ออกนึกถึงพระพุทธรูปที่ท่านเคยจะวายสนทาน แล้วก็น,นึกถึงภาพสังขทานด้วยวันหนึ่งจะนึกถึงแล้วสองสามนาทีต่ออถ้าไม่มีเวลามากใช้เวลานึกเวลาไหนก็เวลาที่ญาิโมก่อนจะหลับแต่ก่อนที่ญาิโยมจะหลับศีรษะถึงหมอนก่อนจะหลับก็จิตใจนึกถึงพระพุทธรูปนึกถึงพระพุทธเจ้าถ้านึกถึงพระพุทธเจ้าไม่ไหวก็น,นึกถึงพระพุทธรูป อ,ง,อง,คงค์ไหนองค์ที่ท่านถวายสังฆทานก็ได้หือว่าพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งก็ได้ตามที่จิตใจท่านจัดอยู่มานนึกถึงพระพุทธรูปแล้วก็ตั้งใจภาวนาว่าพุโทโธเวลาให้ใจเท่านึกว่าพุทธรลายใจออกนะว่าโทตั้งใจนึกถึงภาพพระอย่างนี้ แล้วตั้งใจภาวนาอย่างนี้ใจะใช้เวลามากใช้เวลาน้อยทำไมจำกัดถ้าเอนเหือยมากๆภาวนาแค่สองสามรอบหลับ,ลบก็ไม่เป็นไรถ้าเวลาภาวนาไปถ้าจะหลับปล่อยให้หลับไปเลยจะยั้งตัวเพราะการนอนภาวนาบรรดาท่านพริวรสัจิตจะรวมตัวเร็วเมื่อจิตรวมตัวมาเป็นสมาธิเร็ว ถ้าจิตเข้าถึงฌานจะตักหลับท,ทันทีถ้ากําลังจิตกําลังเขาสมาธิเขาจิตไม่สงบถึงฌานจิตจะไม่หลับฉะนั้นเมื่อขณะที่ภาวนานึกถึงภาพพทุทธรูปก็ตามนึกถึงภาพสังขาไทยก็ตามถ้าจะหลับย่ายัาตัวปล่อยให้หลับไปเพราะตามบาลีถือว่าท่านภาวนาจนหลับขณะที่หลับป็นฌาน ถ้าหลับกี่ชั่วโมงสมมติเราหลับสองชั่วโมงสามชั่วโมงก็ตามขนาที่หลับนั้นก็ถือว่าทรงฌานต่อเวลาถ้าบบงเอิญท่านตายเวลาหลับท่านาจะไปแปกงกลังของฌานท,าทันทีเวลานั้นถ้าสมาธิของท่านเป็นฌานตายจากครานั้นก็ไปเป็นลมถ้าบเบื่อิสมาธิโดนท่านเป็นอุปจารสมาธิ ก็สาม,มารถเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าได้ตอนนี้ก็จะมาพูดถึงอนุภาพของการนึกถึงพระพุทธเจ้าเมื่อวานนี้วันเสาร์ก็กล่าวได้เพียงเพียงที่ค,คนคณะนะเป็นว่าการนึกถึงพระพุทธเจ้ามีอานิสงส์มากอย่างที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายอาจจะคิดว่าเราเป็นคนมีบา ชาตินี้อาจจะไปสวรรค์ไม่ได้อาจจะไปพรมโลกไว้ได้อาจจะไปนิพพานไม่ได้ความจริงก็ไม่ใช่เพราะคนทุกคนมีบาปด้วยกันทุกคนเทวดาก็ดีนาวฟ้าก็ดีชมก็ดีที่จะไปสวรรค์ได้ไม่ใช่เป็นคนหมดบาปเป็นคนมีบาปอยู่แล้วทั้งหมดต่างคนต่างมีบาปแต่ถ้าว่าก่อนที่ท่านจะาตายจิตใจของท่านหล็กบาป นั่นก็หมายความมาตามที่พระพุทจเจ้าทรงตรัสว่าจิตเตสังิตเถท,ทุกติปวาจิรังขาแต่าที่ก่อนจะตายเพื่อจิตใจของเราเศร้าหมองนึกถึงบาปความจริงในชาตินั้นหรือว่าจะทําบุญมากขนาดไหนก็าตามถ้าเวลาจะตายจิตนึกถึงบาปก็ต้องไปแล้วก,ก่อน แล้วท่านกล่าวว่าจิตใจบริสุทธิ์เทสุขิปัดเยียงขายถ้าก่อนจะตายจิตใจบริสุทธิ์นึกถึงบุญกุศลก่อนเมื่อตายจากความ็นคนถึงแม้ชาตินั้นจะมีบาปกหนดไหนก็ตายมันไม่สามารถบาปไปสามารถดึงด,งดงนรกได้ก็พาไปสบายก่อนก็ตัวอย่างของท่านที่นึกถึงพระพุทธเจ้าเอากันนึกแบบเบา อย่างบรรดาญาโยมพุทธิษัททุกคนเนี่ยเคารพพระพุทธเจ้าเคารพพระธรรมเคารพพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจอย่างนี้เป็นคนที่มีบุญมากถึงแม้จะมีบาปสุบ,บ้างก็เป็นของธรบรรดาถน้าใสาที่มีความเคารพในพระไตรสิฎมาคมอย่างนี้หลีกบาปได้ง่ายไปสวรรค์ง่ายจะยกตัวอย่างของบุคคลที่เคยเคารพพระพุทธเจ้ามาในการก่อน แต่ว่าพอก่อนจอะตายเขานึกถึงพระพุทธเจ้าเขาไปสวรรค์ได้คนบุคคลผู้น,นี้มีนามว่ามัติกุณาลีเทีบยตบก็เรื่องนี้ฟังง่ายท่านมัติกุณาลีเทพุ่ตบนี่เวลาเป็นคนไม่เคารพในพระพุทธเจ้าพ่อเป็นอาจารย์เรงพรามเขามีเขามีฐานะเป็นครูบาอาจารย์ ก็ไปอาจารยคณะหนึ่งในเมื่อพระพุทธเจ้าตั้งตนเป็นอาจารย์สอนเป็นคณะต่อมาเป็นรุ่นหลังเขาก็ไม่เคารพเพราะความบ้านนี้ทั้งบ้านไม่เคารพพระพุทธศาสนามาก็ไม่เคยใส่มือก็ไม่เคยยกมือไหว้ที่ก็ไม่เคยฟังเพราะเขาไม่เคารพต่อมาพระเถรานรีก็มาบุตรก่อนจะตายป่วยตาก มีความรู้สึกว่าพ่อก็ดีแม่ก็ดีทรัพย์สินที่เป็นมหาเศรษฐีก็ดีไม่สามารถจะช่วยชีวิตเราได้เวลานี้เราจะตายก็นึกในใจว่าเขาเลยรู้ว่าพระสัมะโคดมใจดีมีเมตตาไม่ว่าใครใครมีทุกไปท่านช่วย เขาก็นึกในใจว่าเวลานี้ขอพระสวัสดสดมจะมาช่วยขพาาเจ้าหายจากโรคเพียงเขานึกถึงืี่พระพุทธเจ้าขณะที่ป่วยขะนบะนึกอยู่อย่างนั้นเองก็วก็เอิญตายเมื่อตายจากความเป็นคนเพราะอานิสงส์ที่เขานึกถึงพระพุทธเจา้าอันนี้ยนมมอย่าลืมไปญาตโยมนะว่าคนคนนี้พระเวดาองค์นี้มีอานิสงส์สู้ญาติโยมไม่ได้ ญาติโยมได้เคารพพระพุทธเจ้ามานานยกมือไหว้มานานถวา,ายถ่ายพระพุทธเจ้าก็มประสงค์มานานฟังเทปมานานทุกคนทำมาแล้วแต่แว่าคนนี้เขาไม่เคยทำเลยแล้วก็ไม่เคยนึกถือว่าจะเคารพด้วยเมื่อตายจากความเป็นคนก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสเทวโลกมีวิมานทองคำเป็นที่อยู่ มีนาฟ้าห้าพันบริวารขณะนั้นพ่อของเขามีลูกคนเดียวเมื่อลูกตายไปแล้วก็คิดถึงลูกอยากให้ลูกมาเกิดใหม่ึงเวลาเช้าก็ไปกิ่หลุมฝังศพของลูกไปยืนร้องไห้พรรนาคอยลูกกลับมาเกิดใหม่ม่ได้กุณลีเทียบุตรเมื่อชมสมบัติขึ้งตัวว่ามีความสุขเมืองมีวิมานทองคำ สงมีนางฟ้าหนึ่งพันบริวารสามตัวเองก็เป็นตระดามีเครื่องประดับมันเป็นทิพย์สวยสดงามมากมีความสุขก็นึกว่าเรามีความสุขเพราะอะไรก็เกิดความรู้สึกว่าความสุขที่อันมีขึ้นมาได้เพราะอายเรานึกถึงพระสมณะโคดมก่อนจะตายท่านั้นเองตอนก่อนหน้านั้นเราไม่เคยเคารพในท่าน เราไม่เคยยกมือไหว้ท่านแล้ไม่เคยใส่บาตรเท้ท่านเราไม่เคยฟังเทศของท่านทั้งนี้เพราะพ่อเป็นวิจฉาทิฏฐิไปสอนให้เราเป็นวิชฉาทิฏฐิไปด้วยเวลานี้เรารู้สึกตัวแล้วว่าบุญนิดหน่อยก็คือการที่เขาบำบุญที่ยอมรับนับถือเพราะสมณโคโนมเล็กน้อยขอใหท่านช่วยเป็นเหตุที่ได้บรสวรรค์กันราดทีเโลกมีมายู่ ถ้าหากว่าเรามีความเคารพในองค์ามาสมเด็จพระบรมครูเคยยกมือไหว้้ว,วยาวามเคารพเคยใส่บายเคยฟังเทศจะมีอะไรสงดีกว่านี้เมื่อหันไปดูพ่อให้ยืนร้องไห้ก็ตั้งใจจะมาทรมานพ่อคือบอกพ่อบ่อยมีความเข้าใจว่าตอนนี้ไปต้องเคารพพระสมณะโคดมเธอก็อยังแปลงตัวเหมือนคนเกา่ากังก่าคนเก่าลงมา ยืนร้องไห้ข้างพ่อก็ขุเล่าลับๆว่าตอดมาพ่อมาถามว่าเธอเธอต้องการอะไรเธอก็บอกว่าเธอมีรถทองคําอยู่คันหนึ่งสวยมากแต่ใหญ่เกินต้องการเรามีล้อแต่หาล้อไม่ได้ท่านเศรษฐีก็มีความรู้สึกว่าคนนี้เหมือนลูกชายของเรา ถ้าเราได้ไว้เป็นลูกจะดีใจมากจึงถามว่าเธอต้องการล้ออะไรต้องการล้อทองคำนั้นล้อแค่วันนี้จะหาให้มาะจอคนรีเพื่อบอก็บอกว่าฉันต้องการดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ถ้ามัปนปรลบอรถนฉันท่านมหาเศรษฐีแล้วท่านพามาหาว่าเธอบ้าขอเล่าระดับเวลาน้อยต่อมาเธอก็บอกว่าผมต้องการสิ่งที่ผมมองเห็น กับลุงต้องการลูกที่ตายไปแล้วไม่อยุ่อยู่างไหใครจะบ้ากันหลังจากนั้นเธอก็แสดงตัวว่าคนที่ตายมัตต่คุณดาลีก็คือผมเวลานี้ผมเป็นเทวดาบนสวรรค์ชันเดาดึงสติวโลกมีวิมานทองคําไปที่อยู่มีนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวายพ่อก็ถามว่าเธอไปได้เพราะอะไรเธอก็ตอบว่าไปได้เพราะนึกถึงพระสัมะโมให้ช่วยก็เป็นนั้นว่า ท่านก็แนะนำว่าหลังจากมีไปพ่อจะต้องไปตัวใส่การพระสมณโคดมฟังเทศของท่านใส่บาตรของท่านในที่สุดพ่อก็ไปหาพระเจ้าขอเล่ารับตตัดไปเลยเวลาหมดไปถามพระเจ้าว่าพระสมณโคดมคนที่ไม่เคยยกมือไหว้ท่านไม่เคยฟังเทศไม่เคยใส่บาตรให้ท่าน นึกถึงชื่อท่านอย่างเดียวตายแล้วไปเกิดบนสวรรค์มีไหมพระพุทธเจ้าบอกคนที่ไม่นึกไม่เคยไม่เคยยกมือไหว้ไม่เคยใส่บาตรไม่เคยฟังเทศนึกถึงชื่อตถาคตอย่างเดียวไปสวรรค์น,นับไปทนโทนับเป็นโกดแล้ก็ทรงเรียกพระกดรีมาให้แสดงตัวให้ปรากฏ เมื่อพระเดชกุณลีพระวิบานมาแล้วก็ลงมาไหว้พระพุทธเจ้าพระเจ้าเทศจบตั้งก็เป็นพระโสดาบันคนที่ฟังต่างเป็นพระโสดาบันกันด้วยนี่จะบรรดาญาโยมทธบริษัทถ้าญาโยมนึกถึงพระพุทธเจ้าถ้านึกถึงพระเจ้าไม่ออกรูปราาาป่างหน้าตาเป็นยังไงก็นึกถึงพระพุทธรูปที่านบหวีสัทานหรือว่านึกถึงพระรูปองค์ใดองค์หนึ่งก่อนจะหลับก่อนหลับนึกถึงนิดหนึ่งสองสามนาทีก็ได้ ตื่นใหม่ๆตื่นแล้วยังไม่ต้องลุกไปล้างหน้าน,นึกถึงขนลดนอนนะนึกถึงสกหน่อยเนี่ยถ้าสองสามนาทีก็พอทำอย่างนี้จิตชนญาติโยมจะชินนกำลังสมาธิเล็กน้อยที่ทำจะรวมตัวกันทุกวันต่อไปจะเป็นกำลังชานเเวลาจะตายเราจะภาพรายกุ้ลภาพรุทยเจะปรากาาารุษเห็น แะ่นันเวลานั้นถ้าบาปอะไรพึงมีอยู่ไม่สามารถจะดึงท่านลงอบายภูมิได้บาปเข้าไม่ได้เพราะบุญเข้าแล้วทุกคนอย่างน้อยก็จะไปสวรรค์ได้นี่พูดกันมาท้งเรื่อบุญทั่วไปนะตอนนี้ไปหเลอวิไลห้านาทีก็อยขอที่บายกรรมาฐานเรื่องมโนมยิธิคำว่ามโนมยิธิแปลว่ามีริษทางใจ ลิกทางใจที่ทำได้คือใช้ใจเห็นผีก็ได้เห็นทีวันรดาก็ได้เห็นนรกก็ได้เห็นสวรรค์ก็ได้เห็นคนตายที่ตายแล้วไปอยู่ที่ไหนมีความสุขหรือความทุกข์ยังไงก็ได้ถ้าเราตั้งใจจะช่วยเขาว่าถามเขาว่าทำบุญอะไรอย่างนี้ก็ได้ระลึกใช่ก็ได้รู้ใจคนอื่นก็ได้ ต้องการรู้เรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาในในการก่อนก็ได้รู้เรื่องราวต่อไปข้างหน้าก็ได้ย่างนี้เป็นต้นหรือว่ารู้เหตุแห่งความสุขความทุกข์เรามีความสุขก็ม,มีความทุกข์เราต้องการรู้เหตุว่าเพราะบุญอะไรกําไรยานี้ก็รู้ได้ไปสวรรค์ได้ไปพุมมโลกได้วิธีปฏิบัติอันดับแรกก็เหมือนกันหมดาสสญ,ญาติโยมรัประทานทุกออกทุกอทกองขึ้น้นมันกันหมด คือรู้ลมให้ใจเข้าออกเวลาให้ใจเข้าภาวนาตามวันนะมะนึกในใจนะ่ไม่ต้องใช่เสียง <c oughs> ให้ใจเข้านึกว่านะมะให้ใจออกด้วยพระพะแต่ขณะที่รู้ลมไายใจเขาออกนี่ขอปล่อยลมไายใจไปตามสบายอย่าบังคัดให้หนักเพือเบามันจะเหนื่อยร่างกายจใจใจขนาดไหนก็ปล่อยไป ครูจะให้ญาติโยมภาวนาประมาณสิบนาทีแต่ในช่วงสิบนาทีนี้อาจจะเผลอไปบ้างอะไรบ้างก็ไปของธบรรดาถ้าเผลอไปก็ข,ขึ้นต้นใหม่หลังจากนั้นเมื่อเวลาสิบนาทีผ่านไปก็จะมีคนเขาไปนั่งกลางวงกระนั้นนั้นเราทราบว่าเขาจะสอนเราตอนนั้นเขาญาติโยมทั้งหมดเลิกภาวนาทันทีไม่ต้องภาวนา และก็ไม่ต้องสนใจอารมห้ใจเขาออกครูเขาจะแนะนาในด้านธรรมะในการไปกิเลสตอนนั้นเขาจิตน้อมตามไปตามเสียงของเขาขณะที่ตั้งใจฟังอยู่เวลานั้นจิตจะว่างจากกิเลสเมื่อจิตว่างจาก,กิเลสอารมณ์ก็เป็นทิพย์ตอนนี้คําว่าทิพย์กุยานทิยายโยนจะเป็นได้ ต้องได้ทิพย์ปยานก่อนคําว่าทิพยปุยานนี่ไม่ใช่หลูกตาเป็นทิพย์ถ้าลูกตาเป็นทิพย์เขาเรียกทิพป,ประเนศทิพยปุยานนี่หมายถึงความรู้สึกทางใจเพระาะญาณแปลว่ารู้ญาณแปลว่าเห็นคําว่าทิพยปุยานแปลว่ามีความรู้สึกทางใจคล้ายตาจิตเพราะอาศัยความรู้สึกทางใจเื่นกันถ้าจิตสะอาดน้อยจะมีแต่ความรู้สึกจิตไม่เห็นภาพ ถ้าจิตสะอาดไปกลางจิตมีความรู้สึกว่าจิตเห็นภาพจะไม่ชัดเจนนะักถ้าจิตสะอาดถึงที่สุดสูงมากจิตมีความรู้สึกว่าจิตเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสามากอันนี้ก็อยู่ก็ญาติโยมเองครูมีหน้าที่แนะนําอย่างเดียวถ้าครูเห็นว่าความคิดเริ่มเกิดเพื่อถามว่ามีความรู้สึกว่ามีผู้ใดอยู่ก้นหน้าบางัง ให้เชื่อความรู้สึกกัอนแรกถ้ามีตอบว่ามีทันทีอย่ายั่งตัวถ้าไม่มีก็ตอบวา่าไม่มีเขาถามว่าท่านอยู่ก็หน้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็เชื่อความรู้สึกตอบตามความรู้สึกทั้งแรกอย่าสงสัยไม่ผิดแล้วก็ถามว่าท่านอยู่ก็หน้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายลูกแต่งตัวเสียอะไรก็ตอบตามนั้นหลังจากนั้นครูจะแนะนาในการตัดกิเลสเพื่อไฟสไตรโคจิตอีกขั้งหนึ่ง แต่การแนะนำให้ไปพระจุลามุนีเจดียสถานท่านจะพบพระพุทธเจ้าพระอริยสงสมเทวดามากมายหลังจากนั้นก็จะพาไปพานแนะนำให้ปฏิพันธรสำหรับผู้ซักซ้อมครูก็จะแนะนำให้ไปเจอ,กกอนนพบต่างๆไปสวรรค์ด้วยไปพิพานด้วยไปพุทธโลกด้วยในโลกวลเวสสุกายโมตาดสุดแล้วแต่กลับบงการท่องตัวของท่าน ถ้าตอนนี้ไปพร้าดาญาติโยมทั้งหลายหันหน้าไปทำพระตรูปตั้งใจสมาทานศีลส,สมาทานเป็นกรรมฐาน